วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประสบการณ์ในการใช้ iPhone สิบสอง Pro Max เครื่องนี้ หลังจากใช้มาแล้วประมาณ สิบ วันของผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ครั้งนี้ AppleSheep ไม่ได้มา unbox ให้ดูเพราะเห็นว่าหลายๆ Tech Channel ทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับ ก็มีการ unbox มีการโชว์กันไปเรียบร้อย และหลายๆ Channel ในไทยก็ได้สั่งซื้อเครื่องจากต่างประเทศนำเข้ามา unbox ทุกสีทุกรุ่นให้ดูกันเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นผมนะครับจะมารีวิวประสบการณ์ในการใช้ iPhone สิบสอง Pro Max เครื่องนี้ให้ดูหลังจากใช้มาแล้ว สิบ วัน เอาแบบง่ายๆ ภาษาบ้านๆเลยว่าจากประสบการณ์การใช้ของผมว่ารู้สึกยังไงบ้าง และต่างจากเครื่องเก่าของผมยังไงนะครับ มาเริ่มที่เครื่องเก่าของผมก่อนเลยแล้วกันเนาะ เครื่องเก่าของผมคือ iPhone สิบ นะครับ iPhone สิบ หกสิบสี่ กิก สีดำนะครับ ถ้าเอาแบบเป๊ะๆเลยนะ ซึ่งเครื่องนี้ผมก็ใช้ตั้งแต่ตอนที่มันเปิดตัวมาได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ก็ซื้อมาใช้ ซึ่งเหตุผลที่ผมตัดสินใจเปลี่ยนที่ สิบสอง คืออะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือเอาเป็นข้อเสียของ iPhone สิบ ณ ตอนที่ผมก่อนซื้อ สิบสอง เครื่องนี้แล้วกันเนาะนะครับ iPhone สิบ ปัญหาแรกที่ผมเจอนะครับ คือเครื่องร้อนครับ iPhone สิบ จะมีปัญหาตั้งแต่วันแรกๆที่ผมใช้แล้ว คือเมื่อเราทำอะไรหนักๆกับมันนะครับ เช่นเล่นเกม ผมเป็นคนชอบเล่น เอ็น บี เอ ทู เค หรือว่า Madden หรือว่าเกมอะไรที่มันต้องใช้กราฟิกหนักๆอะครับ เล่นต่อเนื่องสัก สามสิบ นาทีเนี่ย เครื่องจะร้อนแบบเกือบเกือบจี๋อะ คือมันจับแล้วมันรู้สึกไม่สบายมือละ ก็เลยต้องพัก แล้วพอเครื่องร้อนเนี่ย เกมก็จะเริ่มกระตุกต่างๆนานาทำให้เล่นไม่ค่อยสนุกละ เราก็ต้องพักเครื่องสักครู่หนึ่ง แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ ฉะนั้น iPhone สิบ เหมือนจะมี limit ในการใช้งานหนักอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาที ซึ่งก็เป็น pain point หนึ่งที่ผมพยายามกัดฟันมาตลอดนะครับ แล้วก็อีกปัญหานี้ผมเจอกับ iPhone สิบ ของผมคือกล้องมันไม่ค่อยสวยครับ กล้องมันไม่สวยทั้งในแง่ของภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอนะครับ เพราะว่าถ้าใครตาม Apple มาสักระยะหนึ่งจะรู้ว่าจริงๆแล้วกล้อง iPhone ของ Apple อะครับค่อนข้างเฉยๆมาตลอด แต่มันเพิ่งจะกระโดดมาแบบจริงจังมากๆตอน iPhone สิบเอ็ด ในที่ผ่านมานั่นเอง ฉะนั้นรุ่นของผมที่เป็นรุ่น สิบ กล้องก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปัญหาสุดท้ายซึ่งเป็นปัญหา หนักของผมซึ่งเกิดจากการตัดสินใจของผมเองนะตอนนั้นที่ซื้อนะครับ ก็คือการซื้อเครื่องที่ หกสิบสี่ กิกนะครับ หกสิบสี่ กิกกับการใช้งานเพียงแค่ปี สอง ปีอาจจะพอนะครับ แต่พอยืนระยะมาตั้งแต่ สิบ มา สิบ เอส มา สิบเอ็ด แล้วมาถึง สิบสอง นะตอนนี้ครับ มันประมาณ สาม ปี ซึ่งพอ สาม ปีเนี่ย การที่ผมมีรูปถ่ายประมาณนึงเก็บมาตลอดระยะเวลานั้น รวมถึง ไลน์ ครับ ในยุคหลังนะครับ พอเราทำงานกันบน ไลน์ มากขึ้น บนแอปพลิเคชันมือถือมากขึ้น ก็จะมีการเก็บแชท save แชทไว้ มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เราก็แชทสำคัญสำคัญเราก็ไม่อยากลบทิ้ง ฉะนั้นตัวรูปตัวอะไรต่างๆนานามันก็จะเก็บอยู่ในนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง รวมถึงผมไม่ค่อยอยากเก็บสิ่งสลักสำคัญอะไรต่างๆบน Google Drive หรืออะไรต่างๆนานา เพราะมันดึงมาใช้ค่อนข้างลำบากนะครับ แต่มีก็มีรูปมีบ้างที่ผมจะเก็บพวกรูปอะไรต่างๆบน iCloud และ Google Drive นะครับ ซึ่งพอพื้นที่เมมไม่พอทั้งสำหรับรูปถ่ายและแชทแล้วเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเกมเลยครับ ในเครื่องผมมีเกมได้แค่ประมาณทีละ ห้าหก เกมเท่านั้น การที่ผมจะไปโหลดเกมอื่นๆเพิ่มแปลว่าผมต้องเสียสละเกมเดิมผมลบออกไป เพราะมันไม่เพียงพอนะครับ และการที่ผมสมัคร Apple Arcade ไปด้วย มันก็ยิ่งทำให้รู้สึกหงุดหงิด แล้วก็เซ็งมากๆในการที่จะต้องเสียสละลบเกมบางเกมเพื่อโหลดเกมใหม่มา พอเราลบไปบางทีข้อมูลมันก็มีการบางส่วนที่หายไปบ้าง ซึ่งพวกนี้ทั้งหมดก็เป็น pain point ที่ผมตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ และทำไมต้องเปลี่ยนตอน สิบสอง ด้วยนะครับ เหตุผลทำให้ผมตัดสินใจซื้อ สิบสอง Pro Max เครื่องนี้นะครับ ความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็สีเป็นสียอดฮิตเลยครับ คือสี Pacific Blue นั่นเองนะครับ ก็เหตุผลที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่าเรื่องของดีไซน์เลย ก่อนที่ผมใช้ iPhone สิบ เนี่ย ผมใช้ iPhone ห้า เอส มาก่อน ซึ่งดีไซน์ของ ห้า เอส ผมชอบมากที่เป็นตัวขอบตัวเหลี่ยมต่างๆนานา แล้วถ้าใครตามดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าผมค่อนข้างบิวมากับดีไซน์ของตัว สิบสอง พอสมควร ฉะนั้นผมก็เห็นออกมาถูกใจชอบและอยากได้มากๆนะครับ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของชิปโปรเซสเซอร์ตัว สิบสอง ซึ่ง จากที่เห็นชิปทั้ง เอ สิบสาม มาแล้ว แล้วก็มาถึงชิป เอ สิบสี่ ของตัว iPhone สิบสอง เนี่ยผมว่ามันเร็วแล้วมันตอบโจทย์ผมมากๆเลย ผมตัดสินใจซื้อ ผมมี plan ว่าผมอยากจะใช้ iPhone สิบสอง เจ้าเครื่องเนี้ย Pro Max นะครับ เหตุผลที่เป็น Max ด้วยที่ผมตัดสินใจซื้อนะครับ เพราะว่าผมอยากจะใช้ iPhone ในการถ่ายรูปแบบจริงจังมากขึ้น และจะถ่ายวิดีโอแบบจริงจังมากขึ้นนะครับ ก็คือพวกไฟล์ Pro RAW ต่างๆนานานะครับ ก็อยากจะใช้และอยากจะใช้ในการถ่ายวิดีโอคลิปที่เราไม่ต้องใช้กล้อง mirrorless ใหญ่ๆละใช้ iPhone ตัวนี้ และในอนาคตอาจจะเห็นคลิปของ AppleSheep ที่ถ่ายบน iPhone สิบสอง เครื่องนี้เพียวๆล้วนๆก็ได้นะครับ โอเค เข้าเรื่องกันต่อ พอเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกตอนนี้ผมจะโหลดแอป จะโหลดเกม ความเร็วต่างๆ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ตอนนี้รู้สึกพอใจกับ iPhone สิบสอง Pro Max เครื่องนี้มากๆ และประสบการณ์การใช้ที่ผมใช้มาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมจนถึงวันนี้ รู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ มาพูดถึงความรู้สึกของผมหลังจากใช้เครื่องนี้ไปก่อนแล้วกัน เอาเป็นความรู้สึกแง่บวกก่อนแล้วกันนะครับความรู้สึกแง่บวกคือทุกอย่างมันเร็วขึ้น ทุกอย่างมันไหลลื่นมากขึ้น ไม่มีกระตุก ไม่มีค้าง ไม่ว่าจะเล่นแอปไหนเกมไหนก็ตาม ทุกอย่างไหลลื่นและสนุกนะครับ เกมที่ผมเล่นอย่างที่บอกไปมีพวก เอ็น บี เอ ทู เค Madden หรือว่าจะเป็นเกมใน Apple Arcade ต่างๆนานา Among Us อะไรต่างๆ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไอ้พวกนี้เล่นได้ไหลลื่นอยู่แล้วนะครับ รวมถึงเรื่องของตัวกล้องนะครับ หลังจากที่ถ่ายภาพทั้งกลางวันกลางคืนรู้สึกว่ามันแบบคนละโลกกับ iPhone สิบ รวมถึง สิบ เอส ด้วยนะครับ แฟนผมใช้ สิบ เอส อยู่แล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนมา สิบสอง Pro Max เป็นรุ่นเดียวกัน type เดียวกันทุกอย่างนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าการเซลฟี่กล้องหน้า การถ่ายรูปกล้องหลังทั้ง wide ultra wide telephoto รวมถึง night mode ที่มี LiDAR เข้ามาช่วย portrait ต่างๆนะ มันเหมือนกับโห มันเหมือนไม่ใช่มือถือที่ห่างแค่ สาม ปีครับ มันเหมือนมือถือที่ห่างกันแบบ ห้า ปี หก ปีด้วยซ้ำภาพต่างๆมันดีขึ้นกว่าเดิม เยอะมากๆ เรื่องของ noise ก็แทบจะไม่มีเห็น ซึ่งรู้สึกพอใจกับภาพของ Apple iPhone สิบสอง Pro Max เครื่องนี้มากๆนะครับ แต่วิดีโอยังไม่ลองเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าอยากเห็นประสิทธิภาพของวิดีโอเครื่องนี้จริงๆนะครับ ก็จริงๆมีchannel หนึ่งชื่อเคยกับมิวนะครับ ผมตามอยู่แล้วสักพักหนึ่งเขาทำวิดีโอได้ดีมากๆ เดี๋ยวเอาลิงก์ใส่ให้ใน description ด้านล่างนะครับ แล้วก็รวมถึง AppleSheep อาจจะทำวิดีโอที่ใช้ iPhone สิบสอง Pro Max เครื่องนี้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูประสิทธิภาพของมันเต็มๆกันด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงสิ่งที่ดีๆ ที่มันเพิ่มเข้ามาลำโพงแปลกใจนะครับลำโพงอันนี้ดีขึ้นกว่า สิบ เยอะมากๆนะครับ รวมถึงขนาดหน้าจอจาก สิบ มา Pro Max สิบสอง Pro Max เครื่องนี้มันก็ใหญ่ขึ้นอยู่ละ รู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นมันเต็มตามากขึ้น แล้วก็สุดท้ายแล้วครับ ห้าจี ผมบอกก่อน ห้าจี เนี่ยผมไม่ได้คาดหวังกับมันเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ ห้าจี ใน iPhone สิบสอง Pro Max มันเป็นอะไรที่ทำให้ผมเซอร์ไพรส์ในแง่บวกมากๆนะครับ เอาเรื่อง ห้าจี ก่อน ห้าจี มีทั้งหมด สอง แบบนะครับ มีแบบเข้มข้นแรงปื๊ดป๊าดเลย แต่มันอยู่ใน area บาง area เท่านั้น มันซอกแซกตามกำแพงกระโดดไปมาข้ามกำแพงไม่ได้ กับ ห้าจี อีกแบบหนึ่งที่มันอาจจะไม่แรงเท่า ห้าจี แบบแรกที่ผมพูดถึง แต่มันซอกแซกตามกำแพงตามนู่นตามนี่ได้มากกว่า แสดงว่ามันเข้าถึงในระยะกว้างมากกว่า แต่แค่มันไม่แรงเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ห้าจี ทั้งสองแบบผมลองใช้ดูรู้สึกว่ามันโอเคกว่า สี่จี มากๆนะครับยกตัวอย่างเช่น ที่พารากอนนะครับ ผมลองที่พารากอนดาวน์โหลด speed อยู่ที่มัน เจ็ดร้อย กว่านะครับ ลองที่ Office AppleSheep ที่นี่นะครับที่ลาดพร้าวอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆไปลองที่อ่อนนุชนะครับอ่อนนุชอยู่ที่ประมาณ ร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ เกือบเกือบสองร้อยนะครับ ไปลองที่หัวหิน หัวหินก็ประมาณ ร้อย กว่าๆนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพของ ห้าจี เนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้การดาวน์โหลด การทำนู่นการทำนี่มันรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นมันสบายมากขึ้นนะครับ ก็เป็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์พอสมควร แต่ก็อย่างว่า ห้าจี มันจะอยู่ตามหัวเมืองใน area สำคัญสำคัญต่างๆ ต่างจังหวัดที่อาจจะไม่ได้เป็นหัวเมือง ก็อาจจะไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้ ห้าจี แบบเต็มประสิทธิภาพถึงขั้น เจ็ดร้อย หรือ แปดร้อย หรือหนึ่งกิกสองกิกก็ได้นะครับ แต่ ห้าจี ผมชอบ ผมประทับใจ ผมใช้แล้วผมโอเคมากๆ อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือแบตอึดขึ้นนะครับ แต่ก่อนผมใช้ iPhone สิบ ประสิทธิภาพสุดท้ายที่อยู่ที่ iPhone สิบ เครื่องนั้นนะประสิทธิภาพแบตอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมต้องชาร์จ iPhone สิบ เพื่อใช้ทั้งวันในการทำงานของผมอยู่ที่ประมาณ สอง รอบนะครับ ก็คือชาร์จช่วงบ่ายรอบหนึ่งแล้วชาร์จช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งเพื่อใช้งานในการตอบแชท ดู YouTube เล่นเกมบ้างครับในทั้งวันนี้ iPhone สิบสอง Pro Max เครื่องนี้ผมชาร์จแค่รอบเดียวก่อนนอนเท่านั้นนะครับ ก็สามารถใช้เรียกว่าเป็น all day battery ก็ได้นะครับ มันใช้งานได้โอเค อึกถึกทนตอบแชททำนู่นทำนี่ทำงานเล่นเกม ฟังเพลง ดูหนัง YouTube Netflix จบด้วยการชาร์จแบตเพียงครั้งเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประทับใจ ส่วนสิ่งที่ไม่ชอบและรู้สึกเอฟเฟกขึ้นมานะครับ คือเรื่องของน้ำหนักเครื่องครับ การใช้ iPhone สิบ ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องว่าถือหรือ ปวดมือหรือต่างๆนานาเข้ามา แต่พอใช้ iPhone สิบสอง Pro Max คนนี้ผมใช้ทั้งวัน รู้สึกว่ามันเริ่มมีอาการปวดนิ้วปวดมือเข้ามาให้รู้สึกบ้างแล้วนะครับ ก็เป็นหนึ่งในข้อเสียที่ผมรู้สึกว่าเอ้ย มันก็มีเหมือนกันรวมถึงจากฟังเสียงจาก user สิบเอ็ด หลายๆคนนะครับ ก็รู้สึกว่าตัว สิบสอง เนี่ยแบตมันไม่ได้อึดเท่า สิบเอ็ด อาจจะด้วยเพราะ ห้าจี เป็นหลักนะครับ แต่ ห้าจี ผมรู้สึกว่าชอบนะครับ ก็ประทับใจก็ถ้าเทียบกันผมรู้สึกว่าเอา ห้าจี ก็ได้แบตอึดน้อยหน่อยก็ยอม จบเรื่องของประสบการณ์ในการใช้ของผมประมาณอาทิตย์หนึ่งแบบ user ทั่วไปแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันประทับใจมันโอเค แต่ในแง่ของวิดีโอหรือกล้องก็อาจต้องใช้งานหนักมากขึ้นออกทริปออกกิจกรรมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ขอถือโอกาสนี้รีวิวเคสที่ผมเคยใช้ในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แรก ผมใช้เคสไปทั้งหมด สาม อันนะครับ เคสแบบแรกเป็นเคสแบบใสนะครับ อันนี้จริงๆอันที่สอง แต่แบบแรกจะเป็นแบบลักษณะนี้นะครับ แต่แค่ไม่มีตัวปิดกล้องตรงนี้เป็นแบบใสนะครับ ตัวที่สองที่ใช้ก็คือตัวนี้เลย มีปิดตัวกล้องเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับ และตัวที่สามก็คือตัว ยู เอ จี Plasma สีมะละหรือสีน้ำเงินตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งประสบการณ์ในการใช้เคสใสนะครับ ก็คือเคสใสที่เอามาใช้เนี่ยก็คือผมสั่ง ยู เอ จี มาจากที่ฮ่องกงแล้วให้มาส่ง ระหว่างที่รอผมก็เลยซื้อเคสมาใช้ก่อนแบบ ร้อยสองร้อย ง่ายๆนะครับ เคสใสดีไหม ดี บางไหม โอเค แต่สิ่งที่มันไม่ช่วยคือมันไม่ช่วยเรื่องของการกันกระแทกหรือการตกนะครับ รวมถึงพอใช้เคสใสไปนานๆมันจะมีพวกรอยนิ้วมือต่างๆนะครับบนตัวเคสซึ่งมันค่อนข้างรำคาญใจมากๆนะครับ แล้วก็รวมถึงว่ามันไม่ช่วยในเรื่องของการทำตก ซึ่งผมเป็นคนซุ่มซ่ามประมาณหนึ่งก็จะก็จะค่อนข้างระแวงมาตลอดนะครับ กับ iPhone สิบ ผมใช้ ยู เอ จี รุ่น Monarch สีแดง ถ้าเคยเห็นในคลิปกันมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ใช้เป็นเคสหลักมาตลอดการใช้ iPhone สิบ พอมา สิบสอง Pro Max รุ่นนี้ผมใช้ ยู เอ จี Plasma อยากลองเปลี่ยนก่อนบ้างนะครับ Plasma ก็จะเป็นรุ่นรองของ ยู เอ จี นะครับ อาจจะไม่ราคาแรงเท่า Monarch วัสดุอาจจะไม่ดีเท่า แต่ก็ได้เรื่องของความใสเข้ามา ยังอยากโชว์สีโชว์อะไรนิดนึงอยู่ ซึ่งจากที่ใช้ ยู เอ จี มานะครับ ตัว Plasma รีวิวเคสให้เลยแล้วกันนะครับพวกรอยนิ้วมือต่างๆนานาก็ยังคงติดบนตัวเคสอยู่บ้างนะครับ อาจจะต้องหมั่นทำความสะอาดกันประมาณนึงนะครับ แต่เรื่องของการกันกระแทกต่างๆนานาก็โอเค ในเรื่องของน้ำหนักหนักกว่าเคสใสทั่วไปแน่นอนนะครับ หนักกว่าประมาณนึงเลยมันรู้สึกได้นะครับ แต่ถ้าความสบายใจเรื่องของการตกการกระแทกก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ สิ่งสำคัญในการเลือกเคส iPhone สิบสอง นะครับ มีอย่างเดียวเลยครับ คือ iPhone สิบสอง กล้องมันค่อนข้างนูน ฉะนั้นขอให้เลือกเคส ที่กล้องมันไม่โผล่ออกมาจากรูกล้องของเคสนะครับ ถ้ากล้องมันนูนออกมาจากรูตรงนี้ของตัวเคส แสดงว่าเคสนั้นนะพอเราวางแหมะไปกับพื้นแล้วนะครับ กล้องมันจะขูดกับพื้นนะครับ ฉะนั้นการเลือกเคสขอให้เลือกเคสที่ตัวขอบเคสมัน นูนมากกว่าตัวกล้องนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญในการเลือกเคสเลย แล้วก็ลองเลือกเคสที่ชอบได้ ถ้าอยากได้เคส iPhone สิบเอ็ด สิบสอง แปด ทุกรุ่นนะครับ AppleSheep มีจำหน่ายเช่นเดียวกันราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นเคสลายเดียวกับตัว iPad เลยก็จับคู่กันแบบง่ายๆ ใสๆ เอาไว้เปลี่ยนในชีวิตประจำวันเป็น everyday look ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ผมในการใช้ iPhone มาประมาณ สิบ วันนะครับ ถ้าใครอยากรู้ประสบการณ์ในการใช้ iPhone แบบจริงจังมากขึ้น เดี๋ยวต่อไป ครบรอบ หนึ่งถึงสอง เดือน ผมใช้ iPhone เครื่องนี้แบบจริงจังมากขึ้นแล้วจะมารีวิวให้ฟังว่ามันเป็นยังไงและยังคงประทับใจกับมันอยู่ไหม และมันจะอืดลงไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องรอติดตามกันนะครับถ้าอยากรู้ว่าผมซื้อ iPhone สิบสอง Pro Max เครื่องนี้ที่ไหน ซื้อยังไง และซื้อยังไงให้คุ้มที่สุดในความคิดของผม ก็ลองไปดูต่อไปในคลิปหน้าของ AppleSheep ได้เลยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ